คำขันสุดท้ายชวนจิ้นก่อนละครต้นรักริมรั้วจะมา กับข่าวดีที่กบและบัว ควงแขนมาบอกถึงที่ พิเศษสำหรับแฟนละครที่อยากพูดคุยกับคู่ขวัญอารมณ์ดีคู่นี้1 ทุ่มตรงวันพฤหัสบดีที่ 12 กันยายนนี้ต้องไม่พลาดสำหรับโปรแกรมฮิต TV3 Star Chat ทาง www.thaitv3.com เซ็ตคอมตั้งกล้องให้พร้อม รับรองได้จิ้นกระจาย ไม่แพ้สิ่งที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้แน่ๆค่ะ
ครับผมสำหรับวันที่ 12 กันยายนนะครับ วันพฤหัสนะ ถ้าใครคิดถึงพวกเราเข้าไปที่
www.thaitv3.com ค่ะ ก็ได้ชมได้พูดคุยกับเราได้มาแชทกับเราในStar
ใช่
Chat นะคะ
ครับ
ก็จะไม่ใช่แค่
TV3 Star Chat
ใช่
ครับ
ไม่ใช่มีแค่เราเนาะแต่ว่ามีพี่ชอนด้วยแล้วก็มีพี่ดิวด้วยค่ะ
ใช่มีพี่ชอน มีดิวด้วย ครับผมก็
ทำไมเวลาพูดถึงดิวต้องดิวด้วย ฮะ มีพี่ชอนด้วยแล้วก็มีดิวด้วย
ก็ตามหน้าตาครับ คิมอย่างเงี้ย <laughs> นั่นแหละครับถ้าใครคิดถึงก็มาเจอกันได้ในTV3 Star Chat นะครับ
บัวพลาดไม่ได้นะคะ ได้นะคะได้นะคะ
สีสันสุดสัปดาห์ เสิร์ฟความแซ่บกันไปแล้ว ตอนนี้ก็มาจิ้นทะลุจอกับคู่พระนางหมากคิมแห่งต้นรักริมรั้ว ขอบอกเลยค่ะว่าคู่นี้น่ารัก ดูแล้วฟินเวอร์ วันนี้พราวและสีสันบันเทิงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ